สำหรับใครที่เป็นแฟนๆซีรีส์ Game of Thrones นะครับล่าสุดเลยนะครับเขามีประกาศว่าเขาจะทำซีรีส์ spin-off ออกมานั่นก็คือภาพยนตร์นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง House of the Dragon นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางซีรีส์ House of the Dragon ที่จะฉายทาง HBO เนี่ย มีการประกาศวันฉายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Film Force SHOT NEWS ซึ่งซีรีส์เรื่อง House of the Dragon เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวก่อนจะเกิดเหตุการณ์ใน Game of Thrones ถึง 300 ปีนะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะได้คุณแมตต์สมิธนะครับมาร่วมเล่นด้วยนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าแกเล่นเป็นใครว่ามันเป็นเรื่องราวของตระกูลทาร์เกเรียนเลยอันนี้จะได้เห็นมังกรกันเต็มๆเลยและเขาบอกว่าในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นมังกรทั้งสิ้น17ตัวละครด้วยกันนะครับก็มีภาพออกมาหลากหลายมากเลยภาพแบบ สวยนะสวยมากๆเลยนะครับรอคอยดูอย่างยิ่งเลยใครที่เป็นแฟนซีรีส์ Game of Thrones นี่คือหนึ่งเรื่องที่เรารอคอยครับสำหรับกำหนดฉายนะครับตอนนี้มีการประกาศวันฉายออกมาอย่างเป็นทางการแล้วคือวันที่ 21 สิงหาคม 2022 ผ่านทางช่องทาง HBO แล้วก็ HBO Max นะครับช่วงปลายปีเนี่ยรู้สึกว่าซีรีส์น่าติดตามมากๆเลยนะผมเห็นเนี่ยเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมดูตารางตอนนี้นะครับ House of the Dragon The Lord of the Ring The Power of the Ring ที่เป็นซีรีส์ของ The Lord of the Ring แยกออกมาทาง Prime Video มีซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar อย่าง Obi-Wan Kenobi แค่ 3 เรื่องเนี้ยโอ้โห กรี๊ดแตกนะฮะแทบจะหาวันหยุดพักร้อนเพื่อที่จะรอดูหนังกันเลยทีเดียวนะครับยังไงรอคอยติดตามครับสำหรับแฟนๆซีรีส์ Game of Thrones เรื่องนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel